ตัวเลขมันบอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้เข้าชมก็น้อยลงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจก็น้อยลงภาคเอกชนก็เลยถอยออกไปแต่คำถามก็คือแล้วทำไมการสนับสนุนของรัฐถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับถ้าดูตัวเลขข้างหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าการสนับสนุนงาน MotoGP เนี่ยกระโดดขึ้นจากรอบที่ผ่านมาเนี่ยกว่า 50% รอบที่แล้ว 5 ปีสัญญาเนี่ยค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 50 ล้านยูโรในปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยที่จะผูกมัดสัญญาต่อเนื่องไปข้างหน้าอีก 5 ปีเนี่ยค่าลิขสิทธิ์กระโดดไปเป็น 77 ล้านยูโรเพิ่มขึ้นกว่า 50% ทั้งที่ตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมันลดลงตลอดตัวเลขผู้ที่เข้าร่วมชมงานเนี่ยลดลงตลอดคำถามก็คือหรือมันจะเป็นเพราะว่าสัญญาเนี้ยมันจะถูกเอามาใช้เป็นตัวประกัน พื้นที่สนามการจัดแข่งแน่นอนอยู่ในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกับรัฐอยู่พื้นที่เขากระโดงสัญญาเนี้ยจะเป็นตัวประกันหรือเปล่าว่าถ้ามีการขยับถ้ามีการเพิกถอนขับไล่ผู้ที่บุกรุกพื้นที่รัฐจะเอาสัญญานี้มาเป็นตัวประกันว่าไม่สามารถขับไล่ได้เพราะมีสัญญาผูกพันอยู่พอเรามาดูตัวเลขจริงๆเราจะเห็นว่าภาคเอกชนเนี่ยสนับสนุนหรือเข้ามาช่วยร่วมสปอนเซอร์เนี่ยในงานนี้น้อยลงเรื่อยๆคำถามก็คือตัวเลขเหล่านี้มันกำลังบอกเราว่าอะไรหรือเป็นเพราะว่าตัวเลขประมาณการที่หน่วยงานรัฐบาลเนี่ยได้เตรียมตัวเข้ามาเองเนี่ยบอกชัดเจนว่าตัวเลขผู้เข้าชมเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆจนถึงขั้นที่มันจะไม่คุ้มค่าที่จะสนับสนุนหรือเปล่านะครับตัวเลขประมาณการในเอกสารที่หน่วยงานราชการทำขึ้นมานำเข้าให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนนะครับจำนวนผู้เข้าชม พีคอยู่ที่ปี 2568 224,000 คนแล้วก็จะลดลงเหลือ 200,000 คนและสุดท้ายในปีสุดท้าย 75 เนี่ยขึ้นมาเต็มที่ก็ 220,000 นะครับก็เห็นได้ชัดว่าหน่วยงานราชการเองก็ประเมินไว้แล้วว่าผู้เข้าชมเนี่ยลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิม ตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเนี่ย พีคอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านแต่ประมาณการไปข้างหน้าอยู่ที่ 4,000 ล้านเท่านั้นเองแปลว่าตัวเลขมันบอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่า ผู้เข้าชมก็น้อยลงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจก็น้อยลงภาคเอกชนก็เลยถอยออกไป แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมการสนับสนุนของรัฐถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วมีการลงนามสัญญาไปแล้วผูกมัดสัญญาไปแล้วไปอีก5ปีทั้งที่รัฐบาลนี้สัญญาว่าจะอยู่แค่4เดือนเท่านั้นเองแล้วทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่ใครกันแน่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้